็นร่างกายนะคะช่วงแขนนะคะแล้วก็ให้ฝึกหายใจไปในพร้อมๆกันเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้มันก็จะช่วยเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อหายใจได้ด้วยนะคะทำให้คุณแม่ไม่เหนื่อยง่ายนะคะเนาะค่ะทานแรกนะคะให้คุณแม่ค่อยๆก้าวแทนออกนะคะโดยให้น้ำเป็นแรงต้านั้งที่หนึ่งหายใจออกเป่าช้า หายใจนิดสองหายใจออกสามดีค่ะคุณแม่เหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยนะคะสี่ค่อยค่อยหกค่ะ ไม่ค่อยหุบค่ทั้งนก็เปลาค่ะด,ดีดีมากเลยคะคุ่แม่ต่อไปด้ในในะนะคนดีหายายสบเกรงมากเหนื่อยไหมคะอ่ะเราเริ่มท่ต้ตตอไปเลยนะคะให้ดีนะคะ ค่อยยอ่อเข่าลงพร้อมกับการกนะคะย่อจริงพยายค่อยๆหุบเข่ายันตัวขึ้นดีค่ะค,คุณแม่การแขนออกยอ่อเข่าลงเก่งไว้ในท่าเหมือนท่าสกอตค่อยๆยืดตัวหุบแผ่นฝ่าทั้งที่สาม คอนนะคะคอยๆหุแขนลงครั้งที่ห้าก้าดีมากเลยค่ะคอยๆหุแขนครั้งที่หกเหนื่อยไหมคะค่อยๆหุบแขนลงครั้งที่เค็ดค่อยๆหุบแขนลงแปดกางแขนออกไป แขนอีกสองทีนะคะคุณแม่ค่ะให้หุบแขนลแลสุดท้ายแขน,แขแขนอ่าต่อไปเดี๋ยวเราม,ามูฟนะคะให้คุณแม่ค่อยๆ่อยเาข่ขึ้นมาแตะแขนลึกไปสองเก่งมากค่ะคุณแม่ไปลึก 六、七、Six <Hi. S 2> <Five. S 3>